สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมผักค่ะ ถั่วงอกยาวแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีบวบค่ะ บวบกับแฟง อันนี้แฟงนะคะ ส่วนริมๆนู้นคือบวบค่ะ นี่ถั่วฝักยาวค่ะ โตแล้ว <laughs> ต้องปักค้างแล้วค่ะนี่ หนวด มีหนวดแล้ว ปลูกในล้อยางค่ะเพื่อนๆ บวบก็เริ่มงอกดีแล้วค่ะ ปลูกบวบเยอะเลยนะคะเพื่อนๆนู่น กินไหวไหมเนาะ <laughs> เยอะอยู่นะ ปกติก็มีแค่ 2-3 กอ อันนี้ปลูกเต็มเลย ดู ใบพุนหมดเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไร นี่ตัวแมลง ดูใบถั่ว ใบพุนหมดค่ะ แต่มียอดนะคะ เนี่ยค่ะ พุนทะลุปุโป่งเลยค่ะ ต้องปักค้างแล้วค่ะ นี่หนวดยาวแล้ว <laughs> เขารอค้างแล้วเนี่ย ยืดยืดยืดอยู่เนี่ย ปลูกในล้อยางนะคะเพื่อนๆ เราไม่มีพื้นที่เยอะแยะอะไรมากมาย <laughs> ปลูกในล้อยางเอาไว้กินค่ะเพื่อนๆ มีถั่วฝักยาว มีบวบ เนี่ยค่ะ ปลูกในล้อยางเนี่ยค่ะ ส่วนแตงกวาอยู่ฝั่งโน้นนะคะเพื่อนๆ นู่น อยู่ฝั่งโน้นค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ